เช้านี้คุณยิ้มหรือยังคะ วันนี้ตื่นมารู้สึกมีพลังมากเลยนะคะ ลืมตาขึ้นมาก็ยิ้ม <laughs> บ้าหรือเปล่า ไม่บ้านะคะ อยากจะบอกว่าในทุกๆวันนะคะ ถ้าเราตื่นขึ้นมา แล้วเรายิ้ม ไม่ใช่ยิ้มให้ใครอะค่ะ ยิ้มให้กับใจของเราเนี่ยแหละ ยิ้ม ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ยิ้มไว้ก่อนนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่แสนจะสดใสของเรา กำไรว่าการยิ้มคือพลังงานบวกนะ พลังงานที่ดีมาก การยิ้มนะคะ การหัวเราะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไปหัวเราะที่สถานีวิทยุค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ชลบุรีนะคะ ตั้งแต่มาจัดรายการวิทยุนี่ สุขภาพกาย สุขภาพจิต ดีขึ้นมากๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านั่นแหละเนาะ ไปนั่งพูด นั่งยิ้ม นั่งหัวเราะอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> ทำให้คนฟังวิทยุเขามีความสุข เขานั่งยิ้ม เขานั่งหัวเราะไปกับเราด้วย รู้สึกว่า สงสัยจะได้บุญค่ะ สงสัยจะได้บุญนะ มันมีความสุขใจ ยังบอกไม่ถูกนะคะ ในเช้าวันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนยิ้มค่ะ บางคนบอกว่ามันยิ้มไม่ออก มันไม่สบายใจ มันทุกข์ใจ มันมีปัญหาชีวิตเยอะแยะมากมาย ใครๆเขาก็มีปัญหากันทั้งนั้นแหละค่ะ ลองดูสิคะ ลองฝืนยิ้มดูนะ ฝืนยิ้ม แล้วก็ลองแกล้งหัวเราะดู ทำได้ไหมล่ะ <laughs> ทำได้ไหมคะ แกล้งหัวเราะ แกล้งหัวเราะไปก่อน มันอาจจะดูขัดขัดขืนขืนฝืนฝืน แต่เดี๋ยวมันก็หัวเราะจริงอะค่ะ <laughs> มันขำเสียงหัวเราะตัวเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันนะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ยิ้มไว้ค่ะ แวะซื้อน้ำเต้าหู้ก่อนนะคะ อันนี้เติมพลังให้ร่างกายค่ะ หน้าวัดนากระรอก พนัสนิคม ชลบุรี